อากาศเมืองไทยวันนี้ร้อนจนปรอทแทบแตก ผมเปิดมือถือเช็คกล้องวงจรปิดดูเจ้าสีหมอกแมวโคราชจอมซนที่บ้าน ภาพที่เห็นทำเอาผมใจหายวาบจนมือถือแทบร่วง สีหมอกนอนตะแคงตัวแข็งทื่ออยู่กลางห้องนั่งเล่น นิ่งสนิทเหมือนไม่มีชีวิต ผมพยายามส่งเสียงเรียกผ่านลำโพงกล้อง สีหมอก สีหมอก แต่มันไม่กระดิกแม้แต่ปลายหู วินาทีนั้นผมคิดดีไม่ได้เลย น้องน็อกแดดแน่ๆ ผมรีบคว้ากุญแจรถ บึ่งฝ่าการจราจรนรกแตกของกรุงเทพกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต้นรัว เหงื่อกาฬแตกพลั่กทั้งที่แอร์รถเย็นเจี๊ยบ ภาวนาขอให้อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ พอถึงหน้าบ้านผมรีบไขกุญแจผลักประตูเข้าไปอย่างแรง เตรียมใจเจอภาพที่แย่ที่สุด แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำเอาผมเข่าอ่อนแทบทรุด ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะไอ้แสบสีหมอกมันไม่ได้เป็นอะไรเลย มันแค่ย้ายฐานทัพไปนอนแผ่พุงกางแนบสนิทกับพื้นกระเบื้องเย็นเจี๊ยบในห้องน้ำ หลับสบายใจเฉิบไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น โดนแมวต้มตุ๋นจนเปื่อย แต่ก็โล่งใจที่สุดเลยโว้ยไอ้อ้วน